เอาละครับ สวัสดีนะครับ ก็มากันที่สรุปศึก smackdown นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน นะ หรือก็คือ สิบเก้า กันยายนบ้านเขา วันนี้เราปล้ำกันที่เมืองโทเลโดนะฮะ ไม่รู้จักเลยครับ อยู่ตรงไหนของ อเมริกาก็ไม่รู้เลยนะครับ เปิดรายการมานะครับ ก็ต้องบอกว่า เปิดมาเนี่ยเขาก็พูดก่อนเลยนะครับ ว่า Brock เลสเนอร์นะฮะ จะสัมภาษณ์ จะให้คิวสัมภาษณ์ กับทางด้านของ ไมเคิลโคลนะครับ เพียงแต่ว่า ตอนแรกเนี่ยสัมภาษณ์มันจะต้องคุยกันหลังฉาก ซึ่งไม่ใช่ช่วงต้นรายการ แต่ Brock เนี่ยเหมือนบอกจะขอเลื่อนมาเป็นต้นรายการครับ ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บไมเคิลโคลก็เลยอ้าวกูต้องรีบลุกไปไปหลังฉากแล้วอะไรอย่างนี้ ปรากฏเดินไปไม่เท่าไหร่ Brock ออกมานะฮะ ออกมาก็จับไมเคิลโคลอุ้มขึ้นเวทีเลย และทำท่าเหมือนจะทำร้ายไมเคิลโคลนะครับ ตามรูปนี้เลยนะฮะ เดือดร้อนคอรีเกรฟนะฮะ ต้องมาห้ามมาบอก ขอเหอะ Brock เอ้ยพี่ Brock นะ เออไมเคิลเขาก็แก่แล้ว พี่จริงๆ ปล่อยเขาไปเถอะ เมื่อเป็นอย่างนั้นฮะ ก็ Brock บอกกูปล่อยก็ได้ แล้วก็เลยหันไปเล่นงานคอรีเกรฟแทนอีกรอบนะครับ คือ segment ตรงนี้ผมก็ ยังแอบงงๆว่าเออมีทำไมเหรอครับพี่ คือ พี่จะให้ผมดูว่า Brock โหดด้วยการไล่กระทืบ ผู้อ่อนแอกว่า ไปทำไมครับ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจนะ แต่ว่าเออเอาเหมือนกันมันก็ก็ Brock ก็มาโหดนะแล้วก็ พออัดทางด้านของคอรีเกรฟได้เนี่ย ผมก็ซึ้งใจไมเคิลโคนะคือ มึงก็ทิ้งเขาเลยนะไมเคิลโค <laughs> เหมือนตอนแพทแมคคาฟรีเป๊ะเลยนะฮะ ทิ้งเขาเลยนะฮะโอ้ทิ้งเขาไปดื้อๆเลยหนีเลยนะฮะ แล้ว Brock เนี่ยก็หันมาคุยกับกล้องนะฮะ แล้วก็พูดว่า จอห์นนะหมายถึงจอห์นซีน่านะ พรุ่งนี้วันพิพากษามึง จริงๆเขาใช้คำว่าดีเดย์นะดีเดย์คือวันที่ กองทัพอเมริกาขึ้นฝั่งอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วมันมันไม่น่าใช่ด้วยเออเอาว่าพรุ่งนี้คือวันดีเดย์แล้วนะเว้ยใน Wrestlepalooza กู จะเอาเลือดหัวมึงเนี่ยก็ประมาณนี้นะฮะ Brock ก็ออกแนวบ้านะบ้าบ้าคลั่งมากนะฮะว่าแล้วก็ไปทำลายข้าวของ ถีบน้ำพรามเละเทะอะไรอย่างนี้นะ สุดท้ายเนี่ยจบที่ เอฟ ไฟว์ กับคอรีเกรฟอีกรอบครับคอรีเกรฟบอกกูไปทำอะไรให้มึง กูไม่เคยยุ่งอะไรกับมึงเลยด้วยซ้ำนะฮะก็ขำๆกันไป จากตรงนั้นก็มาตรงนี้ฮะเมื่อ Brock เนี่ยเดินกลับ จะกลับบ้านแล้วแหละไปเจอพอลเฮแมนหลังฉากเข้าซึ่งก็มาพร้อมกับพี่บิ๊กแล้วก็ไอ้บรอนบรอนเบรเกอร์นะแก๊งเดอะวิชั่นนะ ทางด้าน Brock ก็มองแล้วก็ยิ้ม พอลเฮแมนก็ยิ้มก็อดีตคนคุ้นเคยรู้มือกันดีนะฮะ Brock ก็เลยมาตอนแรกจะจับมือแต่สงสัยลืมบทว่าเขาไม่ให้จับก็เลยมาตบอก พอลเฮแมนแล้วบอกว่า เราควรจะคุยกันหน่อยนะอ่าก็ ไม่รู้ว่าจะเป็น ไปในทิศทางไหนนะสำหรับตรงนี้นะ ตัดกลับมาคู่แรกของรายการครับ เมื่อกี้คือหนึ่งเบรกสองเบรกเต็มๆเลยนะ คู่แรกของรายการก็เป็นการเจอกันนะชิงอ่าชิงแชมป์ tag team หญิงนะครับ เล็กซ่ากับเจลอดก็เอาชนะทางด้านของเชลซีกับไพเพอร์อ่าเชลซีกับทางด้าน อัลบาไฟไปได้ไพเพอร์ไนเว่นไปไหนผมไม่ทราบนะอันนี้ผมก็งงอยู่เหมือนกัน คือไม่มีข่าวว่าเธอเจ็บหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่า ก็เห็นเธอโผล่ใน ทั้ง story แล้วก็ทั้งรูปของเชลซีนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับไพเพอร์ ถ้าให้ผมสันนิษฐานนะ น่าจะเจ็บแหละ เพราะจริงๆแล้วไอ้ไอ้ step tag team เนี่ย มันไม่ใช่เชลซีเลยนะฮะ มันจะเป็นไพเพอร์กับอัลบ้านะ แต่เชลซีต้องมาปล้ำแทนก็สงสัยไพเพอร์น่าจะเจ็บแหละ อันนี้ เดาล้วนๆเลยไม่ได้มีข้อมูลอะไรนี่นี่คือเดาล้วนๆเลยนะฮะ ก็ คู่เล็กหลอดก็กำลังไปได้สวยนะสำหรับ การป้องกันแชมป์ tag team หญิงนะครับ ต่อมาฮะก็มีการพูดคุยเล็กน้อยนะฮะระหว่าง น้องบีนะฮะ บี แฟบ คุยกับ Street Profit คือต้องเท้าความไปนิดนึงว่า Street Profit เนี่ย เอ่อ เขามีปัญหาตึงๆกันช่วงตอนจบของ Clash in Paris นะครับ คือต่างคนต่างจ้องตากันแบบประมาณว่าโทษอีกฝ่ายว่ามึงทำทีมแพ้อีกแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่ง บี แฟบ เขาก็เลยบอกว่า เออ เอาตรงนี้มาคุยกันนะ มาเคลียร์ใจกันนะ อย่างนั้นอย่างนี้ เออ เป็นพี่น้องกันก็ต้องคุยกันดีมันเป็น brother นะฮะ เราต้องคุยกันดีๆสิอะไรแบบนี้ใช่ไหมและสุดท้ายเนี่ยมิชินนะก็เรียก บี แฟบ ไปคุยต่อเพราะว่ามิชินเนี่ยอยากจะปล้ำ tag team คู่กับ บี แฟบ เพื่อเจอกับน้องจูแล้วก็น้องเจมส์นะฮะในอนาคตอันใกล้ๆนี้นะครับ ก็ บี แฟบ ก็เลยน้อง บี เลยบอกอ่ะสองคนคุยกันปรับความเข้าใจกันสุดท้ายก็ดีกันนะ กลับมาปกติ เล่นมงเล่นมือกัน แต่ผมมีช็อตที่ต้องระวังที่ต้องให้ทุกคนจำให้ดีๆนะเพราะในอนาคตมันอาจจะเป็นการเฉลยที่ยิ่งใหญ่นะคือ ตอนแรกเนี่ยแองเจโลดอว์กินเนี่ย มันบอกเหมือนจะพูดก่อนว่า hey man อะไรอย่างนี้ แต่มันกลายเป็นว่าไอ้ฟอร์ดเนี่ยพูดพูดแทรกเลย hey bro อะไรเงี้ยเฮ้ยน้องเดี๋ยว จัดการให้ เดี๋ยวไปคุยกับนิกอัลดริชให้ เดี๋ยวเราจะกลับไป ทวงแชมป์จากไอ้ไอ้แก๊งลุงตุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เนี่ยก็จะจะแยกกันไปแล้วใช่ไหมจะแยกกันไปหานิกกันแหละ แต่แล้วครับไอ้โบดัลลาสหรือลุงตุ๋ยแหละ Uncle Howdy เนี่ยก็ เรียกดอกินแต่ว่าเฮ้ยดอกิน เนี่ยพี่น้องนายไม่ยอมฟังเสียงของนายเลย แต่ฉันยินดีจะรับฟังนะ พอพูดเสร็จปุ๊บฟอร์ดวิ่งมาเลยฮะแล้วกระชากคอเสื้อครับฟอร์ดวิ่งมาเลยแล้วก็จะกระชากคอเสื้อแล้วถามว่า มึงเป็นเหี้ยอะไรฮะมึงอะไรมากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมายุแยงพวกกูอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ โบดาลัสก็เลยบอกว่า ฉันเป็นแค่ผู้นำทางให้กับวิญญาณที่หลงทาง นะ แล้วก็ อ่าเป็นอะไรวะ อ่า หน้าที่ของฉันคือการ อ่าทำอะไรบ้าๆบอคือพูดหลอนๆนะฮะพูดแบบฟอร์ดบอกมึงเมายากันยุงปะเนี่ยอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เป็นทางด้านของ เอริกโรเวนนะเอาค้อนค้อนค้อนแก๊งเขาอะ มาทุบทั้งสองคนหลับทั้งคู่นะฮะก็ดูลักษณะเนี่ยผมมีลางสังหรณ์ว่าดอกินเนี่ยแหละจะจะเป็นอธรรมนะฮะเออนะครับ อ่ะจบตรงนี้ฮะย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่เห็น Brock เลสเนอร์คุยกับพอลเฮแมนใช่ไหมรูปเนี้ยรูปเนี้ย นิกอัลดริดก็เดินตามมาติดๆนะแล้วบอกกับพอลเฮแมนว่าอย่าก่อเรื่องเพิ่มนะเว้ยวันนี้กูก็วุ่นวายพอแล้ว พอลเฮแมนบอก ไม่ได้ทำอะไรก็แค่มา เยี่ยมชม smackdown เฉยๆอะไรอย่างนี้แต่ในความเป็นจริงคือไม่เลยนะฮะโอ้โหคือแกเนี่ยมาเล่นงานเอา สอง บี เนี่ยนะบอลกับบิ๊กเนี่ยนะมาเล่นงานแฟล็กเซียมก่อนนะฮะ แล้วก็จะมาประกาศศักดาพูดพูดท้าทายอะไรแบบนี้ว่าพวกเขาคือ สุดยอดอย่างนั้นอย่างง้นอย่างนี้ กลายเป็นว่าแฟล็กเซียมฟื้นตัวทันแล้วมาเล่นงาน สอง บี คืนนะฮะแล้วนิกอัลดิสก็เลยบอกว่างั้นมึงเจอกันเลย เออเอา สอง บี มาเจอกับแฟล็กเซียมซึ่งก็ดีถือว่าถือว่าเป็นการแบบอุ่นเครื่องให้กับ สอง บี ด้วยซึ่ง ก็ตามรูปครับ <laughs> ก็แพ้ไปแพ้จริงนะไม่ได้โดน ไม่ได้แบบแพ้ฟาวหรือไม่ได้แบบโดนโกงอะไรนี่แพ้แบบ แพ้ครับก็แฟกเซียมครับเทพ tag team จาก เอ็น เอ็กซ์ ที ก็ตอนนี้ก็ สภาพนี่แหละ <laughs> เออนะพอชนะเสร็จปุ๊บเนี่ยตามรูปนี้เนี่ยพอลเฮแมนก็ ออกมาพูดโม้อีกตามสไตล์แกแหละว่าโเนี่ยจะจะเป็นแชมป์ tag team สุดยอดอูโซก็เลยมาตอบกลับนะฮะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงรู้เรื่องเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงรู้เลยว่าเออ มันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวรู้เลยเออนะ ก็จริงๆผมขี้เกียจแปลเขาพูดอยู่เยอะแหละแต่ผมขี้เกียจแปลก็เลยเอาเป็นว่า เขาทำท่าแบบ อะไรว่าอูโซเพนเนเพนเนนอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้แล้วนี่นี่เป็นคำพูดติดปากแกนะอ่ะต่อมาจบ segment นี้มาต่ออันนี้อันนี้ต่อเลยครับเมื่อ ไนอาแจ็คออกมานะฮะก็ออกมาโม้อีกเช่นเคย ว่าเธอคือ อะไรอ่ะเธอคือแบบผู้นำ อัลฟาของของลีกหญิงนี่เธอเป็นจ่าฝูงของลีกหญิงนะไอ้ทิปเนี่ยไม่ได้ครึ่งของเธอหรอกรวมไปถึงก็ด่าทางด้านของเจดนะหยกนะหยกเจดคากิวเนี่ยว่าโอ้ย มีดีแค่เปิดตัวฝีมือการปล้ำไม่ได้เรื่องนะฮะก็เดือดร้อนถึงทิปเลยทิปก็มานะด้วยต้องบอกว่าชุดแบบ เซ็กซี่มากนะทิปนะฮะ มาแบบชุดเซ็กซี่เลยนะฮะแล้วก็ทิปก็ท้าทายแล้วก็พร้อมเจอ แต่หยกเองก็ไม่รอช้าหยกก็มาด้วยนะหยกมาเนี่ย มาถึงคือกระทืบ กระทืบผู้ชายก่อนเลยนะครับโอ้โห ภาษาดอกไม้ไม่คุยนะใช้ใช้ส้นตีนคุยนะฮะ แล้วกรรมการก็มาห้ามดังนั้นนิกอัลดิสก็เลยประกาศนะฮะ ตามรูปนี้เลยนิกอัลดิสก็เลยประกาศ ให้สามสาวนี้เจอกันแบบสามเศร้าในสัปดาห์หน้านั่นเท่ากับว่าไอ้ข่าวลือ ที่จะมาปล้ำในพาลูซ่าอะไรก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะด้วยเหตุผลนะผมไปอ่านมันมีข่าวออกมานะว่าที่เขา ปรับคือตอนแรกมันมีภาพหลุดใช่ไหมว่าคู่ไอ้สามเศร้าเนี่ยมันจะไปอยู่ในพาลูซ่าแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย มีข่าวออกมานะฮะว่า wwe มองแล้ว แม่งไม่สมเหตุสมผลว่ะอย่างนั้นอย่างนี้เอาเข้าไปก็ไม่น่าจะ work เว้ยเอาเป็น smackdown สัปดาห์หน้าแล้วกันวะ อะไรแบบนี้ซึ่ง ก็จริงๆก็อยากจะถามกับว่าโอ้โหทีอย่างนี้พี่คิดได้นะไอ้คู่ไอ้หลายครั้งเนี่ยก่อนหน้านี้ที่แบบมันควรจะไม่ยัดหรือมันควรจะสมเหตุสมผลมากกว่านี้เนี่ยพี่ก็พี่ก็ไม่แคร์ด้วยซ้ำเออมาอันนี้พี่แคร์ก็ ก็ดีฮะก็มันก็แปลว่าเขาก็ตั้งใจกับพาลูซ่าแหละนะ จบจากตรงนี้เรามาต่อที่การป้องกันแชมป์อ่าป้องกันแชมป์ ยู เอส นะฮะก็ Open Challenge ซึ่งเขาท้าทายกันมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้ว อ่าเป็นทางด้านของแซมมี่เซนนะก็เจอกับคาเมโลเฮแล้วก็ตามรูปครับแต่แมตช์สนุกนะเมโลเนี่ยก็โชว์ของมาให้เราเห็นกันหลายทีแล้วเออลืมบอกไปนะฮะว่าหลังจากที่คอรี่เกรฟเนี่ยโดนกระทืบโดย Brock เลสเนอร์นะ คนที่มาพากย์ต่อแทนก็คือ The Miz ครับ ซึ่งตรงนี้ไม่มีการแปะป้ายโชว์อะไรผมผมอาจจะพลาดไปนะแต่ผมอะเท่าที่ดูเนี่ยไม่เห็นเลยว่าขึ้นแบบชื่อ The Miz เป็นคนพากย์อะไรเงี้ยตอนแรกผมก็ไม่เห็นว่าเป็น The Miz เว้ยเพราะว่าเราก็ทำนู่นทำนี่ไปฟังอะไรไปเสียงก็เอ๊ะเสียงใครวะแม่งคุ้นแต่แบบใครวะจนต้องย้อนดูอีกรอบนึงอ๋อเป็นไอ้มิสมาพากย์นะซึ่งคู่นี้ก็แกก็อวยเด็กแกนะอวยไอ้เมโลเต็มที่แต่สุดท้าย ก็ยังไม่รอดความพ่ายแพ้นะโดน อ่าโดนส้นตีนพิทักษ์โลกต่อด้วยอ่า Blue Thunder Bomb แล้วก็โดนกดนับสามไปแต่แมตช์สนุกแมตช์สนุก มาที่เหตุการณ์สุดท้ายครับ Cody นะฮะเซ็นสัญญาเจอกับดรูแม็กอินไทร์ แน่นอนครับว่า มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเซ็นสัญญาป้องกันแชมป์การเซ็นสัญญาชิงแชมป์เนี่ยไม่เคยน้อยครั้งดีกว่าที่จะจบลงแบบไม่มีใครเจ็บตัว มาถึง <laughs> Cody ก็เปิดก่อนเลยว่า มึงอยากจะพูดอะไรก็พูดไปเลยนะมึงมันอดีตอดีตของมึงอ่ะคือผู้ชนะลัมเบอร์ผู้ปราบ Brock เลสเนอร์อย่างนั้นอย่างนี้แชมป์โลกเท่านั้นเท่านี้แต่เคยเป็นมึงอ่ะฉายา Scottish Warrior แต่ปัจจุบันเนี่ย มึงฉายาคือ Keyboard Warrior นะนักรบสกอตเปลี่ยนกลายเป็นนักรบคีย์บอร์ดไปแล้ว ดังนั้นนี่คือโอกาสสุดท้ายของมึงที่จะพูด อยากพูดเลยพูดไปเลยนะดรูพูดไปเลยเพราะพรุ่งนี้มึงเดินมึงมึงเจอกูแน่อะไรอย่างงี้ดรูก็เลยทวีตโชว์เอามือถือกดโชว์เลยฮะแล้วก็บอกว่า thank you Cody นะฮะขอบคุณ Cody เพราะว่าดรูต้องการจะชิงแชมป์กับ Cody แบบ แบบที่ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายอ่ะเออไม่มีใครมาเสือกไม่มีใครมาลอบกัดไม่มีอะไรคือ ต้องการที่จะเจอกันตัวตัวเพียวๆเท่านั้นนะครับซึ่งดรูก็บอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการนะฮะแล้วก็ขอบอกเลยว่าดรูบอกว่ากูเคยอยู่ในจุดเดียวกับมึงมาแล้วเมื่อห้าปีก่อนแล้วกูถึงได้รู้ไงว่าคนดูอ่ะเขาไม่ได้อะไรกับมึง เขาไม่ได้รักมึงเดี๋ยวเขาก็จะลืมมึงไปหาคนใหม่ประจำเดือนก็แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วสักวันหนึ่งมึงจะบอกว่าโอ้โหดรูมึงแม่งพูดถูกว่ะแต่โคดี้ว่ากูไม่สนเว้ยเออกูรักแฟนๆอะไรประมาณนี้ก็พระเอกจ๋าตามสไตล์แกใช่ก็สุดท้ายก็เซ็นสัญญากันแล้วดรูก็เลยใส่ Glasgow Kiss กับโคดี้นะฮะแล้วก็โดนกระทืบเละเทะแต่ก็มีช็อตหนึ่งที่เราน่าคิดนะฮะคือช็อตนี้ โคดี้กำลังเพลี่ยงพล้ำนะแล้วดรูเนี่ยก็มีโอกาสจะใส่ Claymore อัดก๊อปปี้หัวโคดี้นะฮะแต่ดรูไม่ทำนะครับทั้งๆที่ถ้าทำตัวเองก็จะได้เปรียบเต็มร้อยในวันพรุ่งนี้ตามเนื้อเรื่องนะ แต่ดรูไม่ทำนะฮะก็น่าคิดว่าไอ้ตรงนี้คือดรูเขามีแบบ dignity ป่ะมีศักดิ์ศรีป่ะหรืออยากเจอแบบโคดี้เวอร์ชันพร้อมมากกว่านี้อะไรอย่างนี้ก็ ก็ยังถือว่าดรูเป็นอธรรมที่ ที่ยังมีแบบมีศักดิ์ศรีอะเออประมาณนี้ไม่เอาตัวเองเอาเปรียบอะไรอย่างนี้ พอไม่ทำนะแล้วก็มา ดึงหน้าโคดี้บอกว่ากูไม่ทำมึงหรอกมึงเชิญนอนกับเข็มขัดไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูกูจะไปคว้าเข็มขัดมาอะไรอย่างนี้แล้วก็เดินกลับระหว่างเดินกลับโคดี้ก็สู้ต่อนะวิ่งมาสู้ต่อถอดชุดสูทแล้วใส่และและสาวหมัดใส่นะนะสาวเสื้อเหลืองทำท่าอย่างเงี้ย ตกใจนะฮะ อัดกันไปอัดกันมาครับดรูเลยใส่ส้นตีนพิทักษ์โลกกับโคดี้หลับเลยนะฮะแล้วก็ จบด้วยจบรายการด้วยการที่ดรูเนี่ยมาพูดข้างๆหูโคดี้แล้วบอกว่า เซตหยอไม่ใช่ไม่ใช่ฟังก็พูดประมาณว่าขอเดี๋ยวเชิญนอนกับแชมป์ให้เต็มที่พรุ่งนี้มึงโดนกูแน่อะไรประมาณนี้และนี่คือสรุปศึก smackdown ประจำวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ